เนี่ยจะจอดรถกันประมาณนี้ครับนี่ถนนที่เข้าบ่อนะครับ เนี่ยเป็นถนนปูนอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ถนนที่เข้าบ่อเป็นถนนปูนนะครับ สะดวกเลยนะครับ เนี่ยเป็นถนนปูนแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยน้าแดงเดินมาแล้วครับ เป็นถนนปูนแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เป็นถนนปูนแบบนี้เลยนะครับ ทางเข้าบ่อ เดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์มานะครับ นะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ แล้วจากจุดนี้นะครับ ก็จอดรถกันริมนี้แล้วก็เดินเข้าไปนี่ครับ ทางเดินเข้าไปเลย นะครับ เดินเข้าไปในทางนี้นะครับ นี่นะครับ เดินเข้าไปในทางนี้นะครับ ประมาณสัก300 เมตรนะครับ ถึงบ่อเลย โอ้บ่อบรรยากาศดีมากครับร่มไม่ร้อนนะครับ มีห้องน้ำนั่งพักใต้ถุนบ้านได้นะครับ บ้านที่เห็นอยู่ริบๆนะครับหลังคาสีฟ้า โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่ 11 นะครับ ผมเปิดวันที่ 11 นะครับ คอยติดตามให้ดีนะครับ